ในวันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปออยากแชร์ วันนี้นะครับปอจะพามารู้จักกับโปรแกรมที่จะทำให้เราใช้ทฤษฎีของสีได้ง่ายมากขึ้นครับ ในเรื่องของทฤษฎีของสีนะฮะไม่ว่าจะเป็นวงล้อของสี ทฤษฎีของสีต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะใช้โปรแกรมนี้ในการประมวลผลสีให้เราโดยอัตโนมัติได้ครับโดยที่เราไม่ต้องมากังวลเลยนะครับว่าสีที่เราทำออกมานั้นมันถูกต้องหรือเปล่านะครับซึ่งโปรแกรมที่เราว่านั้นนะครับมันมีชื่อว่า Adobe Color นั่นเองครับ ซึ่งวิธีในการใช้งานเจ้าตัว Adobe Colors นะครับเพียงแค่เราเข้าไปในเว็บไซต์ color.adobe.com นะครับแค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้งานเจ้าตัว Adobe Colors ได้แล้วนะฮะ ซึ่งเมื่อทุกคนนะครับเข้ามาในหน้าเว็บของ Adobe Color เรียบร้อยนะครับก็ให้เราสังเกตทางด้านซ้ายมือนะครับมันจะมีแถบทฤษฎีของสีมากมายเลยนะครับมันจะมีทั้ง Analog Monochromatic นะครับ Triadic นะครับ Complementary Double Complementary แล้วก็อะไรต่างๆนะครับมากมาย ซึ่งเป็นทฤษฎีสีที่เขาใช้กันอยู่ปัจจุบันนั่นเองครับเรานะฮะก็สามารถที่จะไปเลือกทฤษฎีของสีในแถบทางด้านซ้ายมือ แล้วเราก็มาเลือกตรงกลางครับในส่วนของวงกลมที่มันเป็นวงล้อของสีนะฮะว่าเราอยากจะใช้สีแบบไหนในทฤษฎีนั้นนะครับหลังจากที่เราเลือกสีจากวงกลมเรียบร้อยนะครับเราจะสังเกตแถบสีด้านล่างนะครับตรงนี้ก็ให้เรานะครับ Copy เลขฐาน 16 ที่อยู่ทางด้านล่าง แล้วก็ไปใส่ในโปรแกรมที่เราต้องการได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Photoshop Canvas นะครับเราก็สามารถที่จะเอาตรงนี้เข้าไปใส่ในโปรแกรมเพื่อที่จะทำสีออกมาได้ทันที แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่มีไอเดียสีเลยเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปดู reference จากรูปภาพได้นะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าเราถูกใจสีของรูปภาพนี้มากนะครับเราก็สามารถที่จะเอารูปภาพนั้นเป็น reference ได้นะครับและวิธีในการใช้รูปภาพเป็น reference นะครับก็คือให้เราเข้าไปที่ extract theme นะครับหลังจากที่เข้ามาที่ extract theme แล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับอัปโหลดรูปภาพที่เราต้องการลงไป หลังจากนั้นครับเจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะประมวลผลสีที่อยู่ในรูปภาพทั้งหมดครับแล้วก็จะออกแถบสีแบบนี้มาให้เรานะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะ copy แถบสีแบบนี้ไปใช้งานในโปรแกรมที่เราต้องการได้เลย และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีในการใช้งานทฤษฎีสีแล้วก็ Adobe Colors นั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครถูกใจคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ครับอยากให้ปอมาแชร์อะไรอีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ด้านล่างวิดีโอนี้ฮะและอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับก็จะเป็นกำลังใจดีๆในการทำต่อไปสำหรับวันนี้ครับปอไม่มีอะไรแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนฮะ